สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ The Doy นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมูลค่า 30,000 บาทนะครับผมโอเคนะครับ ก็ เราจะไปดูอะไรกันดีวะทุกคนก็ไปดูทีมกันก่อนดีกว่านะ นี่เดี๋ยวเราไปดูในคลังกันหน่อยดีกว่าครับว่าจะมีตัวเด็ดอะไรบ้างนะ ครับ มูลธนูครับตัวแรกเลยนะครับที่อยู่หน้าสุดเลย แล้วก็ตัวบาวแบ็คไทเกอร์นะครับ P100 นะครับโอ้โห ก็รู้ได้เลยนะครับว่า ID นี้เล่นมานานแค่ไหนนะ นี่ ตัวนี้ว่าจะเป็นจุติ P100 นะครับทั้งหมด นี่ครับมีเอกิสด้วยตัว meta นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเขาไม่ค่อยนิยมกันนะ แล้วก็ตัวเซลลี่หมากรุกครับ มีมิลินด้วย จากเรื่องอะไรวะสลามนะครับ อ่าฮะ นี่โคนี่แชมเปญ P100 แล้วก็ ขอข้ามตรงนี้ไปก่อนดีกว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนี่ครับ แซลลี่หน้าไม้ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ นี่มีโซเอด้วยครับ เขาเรียกว่าทนาย V2 นี่ มูลผีจีนแม็กนะครับ แซลโคนี่มหาเศรษฐี นี่มีคารินด้วยสลับไปด้วยนะ มีมูลฮอกกี้ มูลหมอดูนะครับ คือแสงมืดนะครับรหัสนี้ก็คือแบบแน่นเตอะเลยนะครับ คือขาดแค่ไม่กี่ตัวในเกมนะ เติมสุ่มหาได้เลย นี่ครับมีเซลลี่ตุ๊กตาหิมะด้วย มีริวมีซากะมีนัตสึด้วยนะครับ เหมือนทีมจะมีโอเคครับมีเอลซ่ากับนัตสึนะครับคู่เทพนะครับ มีบาวแบ็คไทเกอร์เอ้ยบาวแบ็คเฉยๆนะครับตัดแร่ มี01ด้วย โอ้โห กีแลน P100 โคตรเท่อะครับ เหมือนเขาจะไม่ได้ปั้นบอสเคนะครับทีมนี้ เอ้ยปั้น มีเอ็ดเวิร์ดด้วยครับ นี่ มีริวอาวแต่ไม่เพียงร้อยนะ มีบาวแสง โคนี่อามานะครับแสงมืดก็คือแบบเหมือนจะครบทุกตัวนะเดี๋ยวผมไปเช็คในอัลบั้ม นะ นี่มีแบบไปเฮ้ยมีมายะด้วยทุกคนดูดิ คือตัวเก่าๆตึมเลยอะ นี่ครับมีเกรนะครับ แล้วก็ลูเดียสคุงนะครับ มีมาลีด้วย นี่ แสงอีกละ โอ้ บาร์บีคิวแม็กครับ ตัวใหม่นะ จากเรื่องยาชาอินุมีชุลี่ด้วยทุกคน นี่เลียวนาร์ดแม็กบินนะ เฮ้ยมีทนายด้วย โคตรเท่อะครับทนาย โห ทุกคนมีเอ็ดเวิร์ดด้วยเฮ้ยดีคอร์ดเด้ง เอ็ดเวิร์ดผมขอตั้งเลยละกัน โหนี่บาวเติมครับ บาวย้อมแมวมีชินจิด้วย ร่างอวตารของเทพนะ ใส่ม่วงหมดแล้ว นี่มีเอเลนด้วยครับทุกคน เอเลนเกียร์ฟรีโอเค มีอะไรอีกไหม อันฟองเซทุกคน นี่เดี๋ยวผมใส่คู่กับเอ็ดเวิร์ดดีกว่า ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ โอ้โห ตอนแม่คลิปไม่ทักมานะ ผมหาเอ็ดเวิร์ดไม่เจอว่ะ ช่างมันนะครับ โอ้ มีเกย์2ตัวเลย อลิซาเบธแล้วก็ยัตเตอร์แมนนะครับ มีเยากาด้วยจากโคลาโบเซนไซยา ดาวินชี โอเค แล้วก็ตัวเคียว เอ้ยเดี๋ยวนะเขาเวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอเคเวล140เนี่ยผมเหมือนผมตาฝาดไปเห็นเป็น240นะ คือหน้ามืดนะครับเอ้ยมีรอยด้วยทุกคนเหมือน collabo รอบของแขนกลจะครบเลยนะครับ นี่มีเมตาแมน นะครับ เหมือนจะ ยังมีอีกนะเดี๋ยวขอเลื่อนดูนะครับ ก็เช็คไปพร้อมกับผมเลยนะผมก็ยังไม่ได้สำรวจคลังเลยนะครับ นี่มีซากะด้วย collabo เซนไซย่านะครับสลับได้นะ โซเอโอ้มีรอนบินด้วย ยอด โอ้โหคือตัวเขาคือเจ๋งมากเลยนะครับทีมนี้คือฟูล ตกใจนึกว่าบาว บินนะครับ ขอเลื่อนไปเรื่อยก่อนนะ เผื่อเจอของดีนะครับ สวยสวยสวย มีลิซ่านะครับ แล้วก็ ตัวของ ไกด์นะครับ แล้วก็ โมลิลินนะครับตัวแจกฟรีทั้งหลายนะครับที่โคตรเจ๋งเลยนะครับสมัยก่อน ว้าว ก็ต่อไปไปดูในส่วนของอัลบั้มดีกว่าเช็คแสงมืดกันนิดนึง นิดหนึ่งครับนิดนึงจะขึ้นเสียงเพื่อ collabo ตัวใหม่ขาดแค่โทกะตัวเดียวนะครับ โทวะ ขออภัยครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแสงมืดหน่อยนะ ขาดตัวอะไรมั่ง ปึ๊บ มีที่ยังไม่ครอบครองไหม สปั๊บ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 ไม่มีนะครับ ที่ยังไม่มีก็จะมีเป็น โอเค บอสนะครับแล้วก็หนอนแสงเมอรี่บิน โคนี่บิน มุน ฮอกกี้ เอ้ยไม่ใช่ มูนไมเบสบอลนะครับ แล้วก็ ตัวของเบลล่า ไซลี่หม้อต้ม มูนผี แล้วก็ติกินะครับ ซึ่งผมว่า ตัวพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับ นอกจากตัวของนอนแสงนะครับ ที่ทำให้ทีมติด meta ได้ดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับ ผมก็ไปดูมาละ เติมอีก 15 ครั้งนะครับ เลือก Ranger การันตีนะครับ ก็จัดว่าสุดยอดเลยนะครับผม เราไปดูในส่วนของเกียร์กันดีกว่าครับ เกียร์นะครับผมก็ จะมี 7 ดาว 40 ชิ้นนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่เป็นไง เป็นไง มีนี่ด้วยครับ ดาบเซเบอร์ที่ผมตามหามานานนะครับ ขอแค่มีผมก็อิ่มใจละ เป็นไง เกียร์ฟรีแน่นมากเลยครับ เล่นตั้งแต่สมัยอีวานะ ไอดีนี้ นี่ดูดิ ห่วงยางโคตรเยอะอะ แต่ยังไม่สุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเติมเพิ่มนะครับ ล่าเกียร์หน้านะครับ หวังว่าจะไปยืนบนตำนานได้นะครับผม ช่องสุดท้ายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เกียร์คริสต์มาส ไปไหนวะ เดี๋ยวผมไม่เห็นเกียร์คริสต์มาสเลย อ๋อ นี่ไงมี2ชิ้น โอเคครับ เหมือนเกียร์คริสต์มาสจะไม่จำเป็นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ผมไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย